สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะคะบิมไม่ได้มาเจอทุกคนหลายวันมาก คือตอนนี้ หลายคนจะบอกว่าเอ้ยทำไมตาเป็นอย่างนั้น <laughs> อย่าเพิ่งตกใจเพราะบีอย่าเพิ่งจะไปทำไอ้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรนะ บีอย่าเพิ่งจะไปทำขอบตามาค่ะ เป็นแบบอายไลเนอร์นั่นแหละ อันนี้คือสักขอบตามานะคะ มันก็เลยเพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้นี่เองเนาะก็เลยอาจจะแบบว่าดูบวมๆนิดนึงมาค่ะ ก่อนที่จะไปสักขอบตาเนี่ยบีก็แวะไปช็อปมานะคะ ก็เลยไปซื้ออาหารมาก่อน เพราะว่าคิดว่าถ้าหลังจากที่เราสักมาแล้วเนี่ย มันก็คงจะไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่ามันบวม <laughs> นะคะ ก็ยังรู้สึกแบบว่ามึนๆโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ บีมากับแซลมอนตัวใหญ่มาก แต่ว่าที่ร้านขายเนี่ยนะคะ คือช็อปเนี่ยเขามีบริการที่แบบว่า fillet ให้บีก็เลยไม่ได้มาทำให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้เนาะเขาก็ถามเนาะถ้าสมมติว่าใครไปซื้อที่ช็อปนะคะ แซลมอนเนี่ยเขาก็จะมี fillet ให้ฟรีนะคะ แล้วก็เขาก็จะถามเราว่าจะเอาพวกเนี้ยเอาพวกก้างพวกหัวพวกอะไรอย่างเงี้ยกลับมาด้วยหรือเปล่าบีก็เอามานะ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่มากใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคนคือใหญ่มาก คือใหญ่สุดๆเลย ตัวนี้ อันนี้เป็น ปลาโลหิมาจากปลาแซลมอนมาจาก นอร์เวย์นะคะ Norja lohi เนาะถ้าเป็นภาษาฟิน ก็จะต่อกิโลนะคะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะแพงหน่อย เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในช่วงที่แบบว่าขายเป็นแบบโปรโมชั่นอะไรประมาณนี้ อันนี้คือราคาปกติทั่วไปเลยเนาะ12ยูโร95 ก็ประมาณ 13 ยูโรนะคะ 13 ยูโรคูณ 33 ก็จะได้เป็นเงินไทยนะคะ ตัวนี้ 2กิโล795 กรัม 2กิโล795 นะ ราคาจะอยู่ที่แพงมาก ไม่เคยซื้อแพงอย่างนี้มาก่อนเลย 36 ยูโรนะทุกคน เพราะว่ามันเกือบ 3 กิโลอ่ะ ตรงนี้ ตามนี้เลยค่ะ นี่ตามนี้เลย ซึ่งมันตัวใหญ่มากนั่นแหละเขาก็ถามบีว่าเอ้ยจะให้แบบ fillet ให้เลยไหมอะไรเงี้ยบีก็บอกโอเคทำเลยเธอ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะทุกคนว่ามันใหญ่ขนาดไหน ก็บีคิดว่านะไอพวกแบบเนี้ยพุงปลาหัวปลาคือดูหัวก็รู้ค่ะ คือตัวใหญ่มาก ดู <laughs> บียังไม่รู้เลยว่าควรจะเอาทำเมนูไหนทุกคนบอกบีหน่อยบีควรจะทำเมนูไหน คือมันมีก้างปลาแล้วก็พวกครีบพวกหัวอะไรอย่างเงี้ยบีควรจะทำเมนูไหนที่แบบว่าแบบ อุ้ยแซ่บๆเพราะว่าอันนี้คือทำได้หม้อหนึ่งเลยนะ คือคำว่า fillet นะฝรั่งเขา fillet มันจะไม่เหมือนที่บีทำเพราะว่ามันจะมีเนื้อเยอะกว่าเขาก็จะเอาเน้นเฉพาะแบบเนื้อเลยอะไรเงี้ยถ้าคนฟินทำ fillet เนาะ มาค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือบีอ่ะ อาทิตย์นี้เนาะคือทำงานทั้งอาทิตย์เลยขออภัยทีนะคะเพราะว่าเพื่อนที่ทำงานป่วยเนาะบีก็เลยต้องไปทำแทนเขานะคะนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้มาเจอทุกคนก็เลยไม่มีเวลาแบบว่ามาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูเนาะขออภัยด้วยนะคะ มาโอ้โหเดี๋ยวมาดูทุกคนดูใหญ่มาก โอ้ยใหญ่สุดเลยอะคือดูค่ะปกติอะท้องมันอาจจะอยู่แค่ถึงตรงนี้เองเนี่ยค่ะ โอ้ย สดมากบีถามเขาว่าปลาน่ะมาเมื่อไหร่ถ้าใครที่อยู่ที่ฟินแล้วอยากไปช็อปแล้วก็อยากจะถามว่าปลามันมาเมื่อไหร่ให้เราใช้ภาษาฟินว่า Milloin kala on tullut Milloin kala on tullut นะคะปลามันมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เขาก็จะบอกว่า eilen เมื่อวาน tänään just tänään เพิ่งจะมาถึงวันนี้แหละอะไรอย่างนี้นะคะ tänä aamuna อะไรอย่างนี้นะคะตอนเช้า นี่ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนคือใหญ่มาก ใหญ่สุดๆเลยเขาทำให้เราทุกอย่างแล้วแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาไม่ได้ทำให้เราก็คือเอาก้างออกนะคะก้างตรงนี้นะตาบิบบวมคือบอกว่าเป็นแพนด้านิดนึง นี่นะคะเนี่ยตรงเนี้ยเขาไม่ได้เอาก้างออกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาเอาแหนบเนี่ยดึงก้างออกนะคะแล้วก็ บีคิดว่าเดี๋ยวบีจะกินสดด้วยแต่ว่ามีหลายคอมเมนต์บอกว่าพี่บีให้งด กินสดกินปลาแซลมอนสดช่วงนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่ ส่งข้อความเข้ามาบอกนะพี่บีระวังนะอะไรเงี้ยช่วงนี้ให้งดกินสดก่อนอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาเข้าช่องแข็งนะคะซึ่งอุณหภูมิจะอยู่ที่-23 องศาช่องแข็งบ้านบีนะคะก็จะทิ้งไว้คือ1วันเลยเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกมากินเนาะแต่ว่าอันเนี้ยปลาแซลมอนนั้น อุ้ยมันใหญ่มากเลยทุกคนใหญ่แบบสวยมากคือเนื้อปลาสวยมากอ๋อบีลืมบอกไปมีคนเคยถามว่า ทำไมเนื้อปลาสวยจังใช่ไหมคะถ้าเป็นเนื้อปลานอร์เวย์นะคะถ้าเป็นปลานอร์เวย์ที่เขาเขียนว่า นอร์เวย์แซลมอนเนี่ยถ้าเป็นภาษาฟินก็จะเป็น Norjan lohi นะคะก็เนื้อมันก็จะใหญ่ๆแบบนี้แต่ถ้าเขาเขียนว่า kirjolohi kirjolohi คือ ลายเส้นเขาก็จะเป็นเส้นเล็กอะค่ะซึ่งมันไม่น่ากินแต่ว่าความอร่อยก็คือเท่ากันนะคะเนี่ยเนาะแต่บีอะชอบเป็นลายใหญ่แบบนี้มากกว่าที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยค่ะมันเป็นลายแบบนี้มันจะสวยกว่าเวลากิน มันดูน่ากินกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเอาไปนึ่งน่ะตัวเนี้ยสำหรับบีนะบีคิดว่าตัวเนี้ยหมายถึงว่าลายเนี้ยมันอร่อยกว่าแค่นั้นเองโอเคเอาละเดี๋ยวเราจะมาถอนไม่ใช่ถอนขน <laughs> ถอนก้างปลาโอ๊ยตา โอ้ยนึกได้ว่าปลามันตัวใหญ่มากถ้าสมมติว่าบีเย็นนี้ใช่ไหมกินกับพี่ติ๊กนะคะคนละชิ้นเนาะ1ชิ้นก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะตัดประมาณนี้ นะคะแล้วก็ทำเป็นแบบว่า อย่างเงี้ยค่ะ คือพับครึ่งแบบเนี้ยมันก็ถือว่าโอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือเกินครึ่งอ่ะทุกคนก็คิดว่าเอ้ยจะทำเมนูอะไรดี หรือว่าจะนึ่งแบบแล้วก็ทำแจ่วแล้วก็แบบว่า ใส่ผักลงไปนึ่งอะไรเงี้ยถ้าทางจะอร่อยมากๆ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวโอ้ เป็นอะไรที่เนาะโอเคแต่ก่อนอื่นเลย พูดมามากละเดี๋ยวเราคิดถึงทุกคนนะเนี่ยคืออยากจะพูดอยากจะเล่าให้ฟังคือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็สับสนเนาะบางคนก็เอ้ยทำไมพูดมากจังอะไรเงี้ยบีเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะชอบเล่าให้ฟัง <laughs> ชอบเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างขออภัยนะ ขออภัยมา เดี๋ยวเราก็จะลูบๆแบบนี้แหละลูบๆหานะคะก้างมาอยู่ตรงไหนก็ นี่ดึงไปเลย ต้องเอาแหนบแหนบสำหรับดึงก้างปลานะคะ ไม่ใช่แหนบถอนผมงอกนะ <laughs> ถ้าจริงๆ ถ้าสมมติว่าแหนบถอนผมงอกก็ได้ แต่คือแบบเราต้องใช้เฉพาะ ถอนก้างปลาโอ้โหคือเนื้อปลาแน่นมาก แน่นมาก เอ้ย คือถอนยากอะถ้าสมมติว่าปลาไม่สดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบถอนง่ายใช่ไหมมันก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยเป็นปลาแบบสดเงี้ยบีถามเขาไงเออปลามาถึงเมื่อไหร่เธอ บอกมาถึง วันเนี้ยแหละเธอว่ะบีก็เลยโอ้โหจัดเลย ไอ้ตรงที่ตัวใหญ่ที่บีไปซื้ออะบีลืมถ่ายรูปมาเพราะคนต่อคิวเยอะมากซื้อปลานะคะ แต่ว่าเขาซื้อ kirjolohi กัน ซึ่งเป็นปลาแซลมอนตัวเล็กกว่านี้แล้วก็อีกลายหนึ่งอะที่บีบอกไป เออ มันมาเยอะ แต่ว่าไอ้ตัวใหญ่แบบเนี้ย มันมีไม่เยอะค่ะ ตรงที่ Kalatiski Kalatiski ก็คือแผนกขายปลาค่ะ ตรงนั้นอ่ะ มันมีแค่สองตัว มีตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งซึ่งใหญ่พอๆกัน มีลุงคนนึงตลกมาก มีลุงคนนึง เขาต่อคิวเนาะเขาอยู่คิวต่อจากบี บีก็ถาม โอ้ยตัวไหนน่าคือคิดออกเสียงอะคิดออกเสียงกันทุกตัวไหนว่ามันอะไรเงี้ย แต่ก็ออกเสียงเป็นภาษาฟินอะไรเงี้ยเออตัวไหนมันดีกว่าอะไรเงี้ย คือว่าตัวไหนมันเล็กกว่าอะไรเงี้ย หรือว่าตัวไหนมันใหญ่กว่า อยากได้ตัวนั้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ฉันดูดูแล้วนะเธอ <laughs> มันก็ประมาณเท่ากันแหละอะไรเงี้ย หรือว่าอีกตัวนึงมันจะเล็กกว่าบีก็เลยให้เขาเอาไปชั่งดูก็เนี่ยค่ะ2.7 กิโลโหบีก็โอเคเอาเลย เพราะตอนแรกบอกเขาว่าเออจะเอาตัวใหญ่ ถ้าตัวไหนใหญ่กว่านะบีอยากจะได้ตัวนั้นไง เพราะว่าบีชอบอะไรมันสวย เพราะบีรู้ว่าซื้อแซลมอนมาอย่างเงี้ยคือ กินหมดตลอดทำอาหารได้กินหมดตลอดไม่เคยทิ้งเลยเออชอบมากเพราะเป็นคนชอบแซลมอนมาก เวลาบีกลับเมืองไทยแม่บีก็จะสั่งแซลมอนตลอด คือทุกปีต้องเอาแซลมอนกลับฮะ ถ้าถามว่าเอากลับยังไงเหรอคะ ก็เข้าช่องแข็งค่ะ เข้าช่องแข็งแล้วก็ห่อดีๆ ห่อดีๆ แล้วก็ห่อถุงที่สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้น้ำมันไม่หยดอะค่ะ แต่คือพอไปถึงเมืองไทยมันก็ยังแข็งอยู่นะเบียวกลับทุกปีมันก็ยังแข็งอยู่ แต่ว่าช่วงหลังๆที่เอากลับเนี่ยก็คือ เขาจะมีเป็นครึ่งตัวแบบนี้ค่ะ ครึ่งตัวแบบนี้แล้วเขาก็จะซีล คือแพ็คอย่างสวยงามเลย แล้วก็ซื้อแบบนั้นนะคะ มาเข้าช่องฟิตไว้ เออ แล้วก็ซื้อกลับ แล้วก็เอากลับไปด้วย ไม่ใช่ซื้อกลับนะคะก็เอามาเข้าช่องฟิตแล้วก็เอากลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะก้างอันนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ยทุกคนมันสวยมากเลยนะ โอ้ยสวยดูค่ะ ดูเนื้อสวยมากเลยอะ ใหญ่มากเลยเดี๋ยวนะบีหาก้างไม่เจอ หรือว่าปลาฝั่งนี้ไม่มีก้างไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่ดูค่ะ คือแบบโอ้สุดๆไปเลยปลา นั่นนะคะพอกลับไปถึงเมืองไทยอย่างเงี้ยมันก็ยังสดอยู่อะไรเงี้ยก็เลยชอบที่จะเอากลับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแม่บีชอบมากเอากลับไปถึงนี่คือแบบ ยังแบบมีความแข็งอยู่นิดนึงเนี้ยก็จัดวาซาบิเลยจ้า วาซาบิ คนเราชอบกินปลา เหมือนบีเลย ก็ซื้อวาซาบิไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวถ้ามีคนถามอีกปีกลับเมืองไทยไหมเย็นปีนี้นะคะปี 2020 นี้เนาะก็ เดี๋ยวดูก่อนค่ะสถานการณ์เนาะก็สถานการณ์โลกด้วยสถานการณ์ ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยสถานการณ์การเงินด้วย <laughs> ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเรากำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ เราก็เลยต้องรอก่อนเนาะต้องดูความพร้อมหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าจะ ทำทุกอย่างจะเอาทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกคนขอดึงก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้หากลางยากมาก แต่งงที่แบบว่ากล้า ที่แบบว่า ก้างปลามันไม่แบบ มันไม่ยาวอ่ะมันก้างสั้นๆแล้วก็มันติดกับเนื้อแบบสุดๆไปเลย ก็มาเดี๋ยวบีจะทำฟิเล่แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ โอ้ตาบวม ก็จะตัดตรงนี้ก่อนไม่ถึงไม่ใช่ครึ่งนะคะจะตัดเป็นแบบว่าแค่ชิ้นที่เราจะเอาไปทอดนะคะ ก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าถ้ามันใหญ่ไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่อร่อย นี่ตัดเลย เขาจะมีแบบหนังมาให้ด้วยเนาะเราก็ตัดเนี่ยค่ะมันก็จะได้บีเคยทำให้ดูแล้วแหละเนี่ยนะคะ แต่สำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งได้เข้ามาดูผ่านเข้ามาดูอย่างเงี้ยก็เผื่อไม่รู้นะคะก็จะได้ทำเป็นเนาะแล้วก็เดี๋ยวบีจะเฉือนตรงกลางแต่ว่าไม่ให้มันทะลุจนถึง ไม่ให้มันทะลุหนังนะคะแต่ว่าเฉือนให้ถึงหนังว่างั้นเถอะ นี่นะคะเฉือนเบาๆ ให้ถึงหนัง นี่นะคะแล้วก็เห็นไหมเฉือนเบาๆแล้วก็แบะออกมาแล้วก็ นี่เอาหนังมันไป พับเข้าหากันนะคะมันก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้เหมือนที่เขาขายที่แบบห้างที่อะไรเงี้ยเวลาเขาไปทอดมาเสิร์ฟเราเนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้เลย รู้สึกว่ามีก้างตรงนี้นะคะเดี๋ยว ชิ้นแรกเสร็จแล้วค่ะนี่แบบนี้เลย แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะก็จะประมาณนี้ นี่ เฉือนเลย นี่นะคะฟึบนี่ชิ้นใหญ่แบบนี้แล้วก็ผ่าครึ่ง นี่แล้วก็แบะออกมาแล้วก็ฟึบ นี่ เย้เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็เก็บใส่นี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้เย็นนะคะแล้วค่อยถึงเวลาแล้วค่อยออกมา กินกันนะคะนี่ประมาณนี้เลยเห็นไหม โอเคก็เดี๋ยวชิ้นนี้นะคะบีก็จะเอาเข้าตู้เย็นธรรมดานี่แหละพรุ่งนี้อาจจะแบบว่านึ่งกินเนาะนี่นะคะนึ่งกินแล้วมันก็จะอร่อยมากแล้วก็ชิ้นใหญ่ นี่ อุ้ยชิ้นใหญ่นี้นะคะเห็นไหมใหญ่มาก โอ้โห ชิ้นใหญ่เนี้ยบีจะ เอาเข้าช่องแข็งนะคะแล้วก็รอเนาะ1วันแล้วค่อยออกมากินซาซิมิกันนะคะทุกคนเย่ก็เดี๋ยวบีจะทำคลิปให้ดูด้วยเนาะ ทุกคนก็ อย่างที่บอกไปนะคะหัวปลาแล้วก็พวกก้างพวกอะไรเงี้ยบียังนึกไม่ออกเลยจริงๆว่าจะทำเมนูอะไรนะคะบีขอบคุณล่วงหน้าสำหรับใครที่คอมเมนต์มานะคะบอกแนะนำเมนูเนาะบีก็เดี๋ยวจะเอาไปทำตามนะคะ โอเคถ้างั้นน่ะเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแซลมอนกันเลยค่ะ
Eikä tunnu vaan vähän. Se tuntuu kunnolla. Tää on niinku tunnettelemisen kokemus. Se ei kertynyt mitään painetta. Niin tuolta ei tykkää. Kato mahdollisimman painetta.
Suuna ei ole siinä mitään korkki ei ole auki.
Tunteet muokkaavat sinua ja tekevät sinusta ainutlaatuisen, kuten kasvosikin. Uusi Nivea Q10. Ensimmäinen tuotesarja, jonka Q10 on 50%. Liittymässä on nyt nähtävä nopea rajaton liittymä ja C Moren elokuvat ja sarjat Telia TV:seesi. Avaa maailmasi.